ย่านประชาชื่น ย่านที่ใครๆก็การันตีว่ามีแต่ของกินเด็ดๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเก่าแก่ ร้านอาหารทะเล หรือแม้แต่ร้านกาแฟเก๋ๆมากมาย หากไม่ใช่เซียนเรื่องกินบอกได้เลยว่าถ้ามาแถวนี้ต้องงงเป็นไก่ตาแตกแน่ๆ วันนี้เราเลยคัดสรร 10 ร้านอร่อยย่านประชาชื่นมาแนะนำกันค่ะ การันตีความอร่อยแบบชัวร์ไม่มั่วนิ่ม จะร้านไหนบ้างไปตะลุยกันเลย เริ่มที่ร้านแรกกับร้านหมูแดงนายไซขึ้นชื่อเรื่องของข้าวหมูแดงและหมูกรอบในตำนาน ความอร่อยที่ใครๆต่างก็ต้องยกนิ้วให้
ผมชื่อมนเทียนกำลังทวีนะครับ เป็นเจ้าของหมูแดงนายไซประชาชื่นครับ ร้านผมฮะเปิดมาประมาณ 39 ปีนะครับ ที่ดังที่สุดก็คือหมูกรอบ เพราะว่าหมูกรอบเรานี่กรอบนอกนุ่มในเคล็ดลับของเรานะฮะคือของเราอ่ะย่างแล้วก็ทอด แล้วก็เราก็คัดหมูมาจากร้านประจำฮะสามชั้นใต้ราวนมฮะสองข้าง ของหมูฮะ ก็มีพวกต้มจืดนะครับมีปอเปี๊ยะสด หมูแดงต้มจืดนี่คือมีหลากหลายครับมะระที่โครงจับฉ่ายตือฮวน ขาหมูแล้วก็พะโล้ครับ ถ้าเกิดจะกินทั้งหลายๆอย่างต้องมาสัก9 โมง 10 โมงนะฮะ ถ้ามาบ่ายโมงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบอะฮะถ้าเที่ยงอาจจะแน่นหน่อยยืนคิวหน่อยครับ อยากกินหมูกรอบมาร้านผมรอไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เห็นหมูกรอบแล้วชวนน้ำลายสอเลยทีเดียว ถ้าใครอยากไปลิ้มลองข้าวหมูแดงนายไซ ร้านจะตั้งอยู่ริมถนนประชาชื่น ถ้าเดินทางมาจากแยกประชานุกูล ให้สังเกตป้ายซอยประชาชื่น 33 แล้วชะลอรถ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ไปช้ากว่านี้ของอร่อยอาจจะหมดก่อนก็ได้นะคะ ถ้าพูดถึงร้านซีฟู้ดในย่านประชาชื่น ไม่มีใครไม่รู้จักร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ด ด้วยความอร่อยของอาหารทะเลที่สดใหม่ และการปรุงรสชาติที่อร่อยจัดจ้านไม่เหมือนใคร ทำให้เจ๊ไข่ซีฟู้ดครองใจลูกค้าไปได้อย่างง่ายดาย
สวัสดีค่ะ เจ๊ไข่ค่ะ ตอนแรกก็ขายข้าวต้มข้าวสวยไปไปมาๆเอ๊ะถนนประชาชื่นเนี่ยยังไม่มีอาหารทะเล เราก็มาแบบจับจุดว่าเอ้ยเราลองซิเราเอาพวกหอยหวานพวกกุ้ง พวกปลาสำลีอะไรเงี้ยมาเผาซิตอบโจทย์ที่ดีมาก เฟ้นที่มาถึงมาที่นี่จะต้องทานอาหารทะเล มานั่งปุ๊บที่ร้านเจ๊ไข่ก็ต้องได้กินก่อนแหละหมึกไข่นึ่งพริกมะนาว กุ้งผัดกระเทียมเผ็ด เอาอีกอย่างแล้วกันแถมท้ายปลากระพงทอดน้ำปลาเราจะเน้นปลาของเราเป็นปลาเป็นปลาสด ทอดออกมาเนื้อต้องฟู แล้วราดน้ำเปรี้ยวเค็มหวาน จะได้รสชาติที่เลิศมาก อาหารสดใหม่ซีฟู้ดต้องเจ๊ไข่เท่านั้น 5 ดาวค่ะ
แซ่บซีดขนาดนี้ต้องมาลองกันให้ได้นะคะ เรามาชี้พิกัดกันหน่อย ร้านเจ๊ไข่ seafood ตั้งอยู่บนถนนประชาชื่น ร้านจะอยู่ระหว่างซอยประชาชื่น 37 และ 38 มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังไว้บริการค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ จากร้านอาหารซีฟู้ดแบบไทยๆ ขอปรับโหมดพาไปลิ้มลองอาหารญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ นั่นก็คือร้านเคนโซ หลายๆ คนที่ได้มาสัมผัสที่นี่ นอกจากจะประทับใจในบรรยากาศสบายๆ แบบเป็นกันเองแล้ว ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปลาดิบและเมนูอาหารญี่ปุ่นอื่นๆ ของที่นี่นั้น อร่อยฟินจนต้องยอมใจไปตามๆกันเลยเชียว
ครับชื่อนิติพลโยธินอุปไมยครับชื่อเล่นชื่อไปครับผมความเป็นมาของร้านนะครับก็มีหุ้นส่วน3คนชอบไปทานอาหารญี่ปุ่นด้วยกันนะครับก็เลยคุยกันว่ามาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นกันดีกว่าเน้นคุณภาพดีคุณภาพเดียวกับที่เราทานกันประจำนะครับสไตล์การตกแต่งของร้านนี้ก็เป็นแบบ modern Japanese นะครับผมมีส่วนประกอบหลักๆก็คือเป็นไม้เป็นหินแล้วก็เป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็เน้นความนั่งสบายความโปร่งครับผม4เมนูนะครับผมก็จะมีอุเมะฮอกไกโดชีสครับผมก็จะเป็นชีสบ๊วยครับผมอันนี้หาทานยากเป็นอาหารของฮอกไกโดนะครับผมเป็นชีสบ๊วยทานกับสาหร่าย อย่างที่2เป็น roll ที่ขายดีที่สุดของที่ร้านก็คือเคนโซโฮตาเตะ roll นะครับผมข้างในจะมีแซลมอนมีอะโวคาโดมีครีมชีสแล้วก็หอยเชลล์นำไปทอดนะครับผมอย่างที่3ก็เป็นซูชิจานรวมครับผม6ชนิดเรียกว่าเคนโซอาบุริเซตครับผม แล้วก็อย่างที่4ก็เป็น หัวปลาต้มซีอิ๊วนะครับผมหัวปลาต้มซีอิ๊วก็รสชาติดีครับผมที่ร้านจะเน้น3อย่างเป็นหลักก็คือความสะอาด รสชาติอาหาร แล้วก็การบริการหลักสำคัญ3ประการนี้ครับผมถึงจะอยู่รอดได้นะครับแล้วก็ลูกค้าติดใจนะครับ
แค่เห็นภาพปลาดิบสดๆ และซูชิเซ็ตแบบจัดเต็มใจก็ละลายแล้วค่ะคุณผู้ชม ใครอยากตามรอยมาฟินแบบเราตามมาได้เลยค่ะ ร้านจะตั้งอยู่บนถนนริมคลองประปาในโครงการลายูนิคชั้น 2 ร้านเปิดให้บริการวันอังคารถึงวันศุกร์ให้บริการตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม และวันเสาร์อาทิตย์ เปิดให้บริการ 2 ช่วงเวลาค่ะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครึ่งกับเวลา 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มค่ะ ร้านต่อมาร้าน Smith and Rabbit Cuisine บอกได้เลยว่าต้องถูกใจคนที่ชอบบรรยากาศสบายๆแน่นอน เพราะร้านนี้มีคอนเซปต์สุดเก๋ ครัวในบ้านร้านในสวนชวนมาชิม บรรยากาศในร้านจึงดูอบอุ่น มีสวนสีเขียวรายล้อม เหมือนกับการมานั่งทานอาหารที่บ้านเพื่อนเลยค่ะ
พี่ชื่อสุดสายทิพย์อาสนจินดาค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราเป็นบ้านปกติเนี่ยค่ะ เราก็ทำอาหารทานกันร่วมหุ้นกับหลานชายที่ชื่อสมิธค่ะ ตัวพี่เองชื่อเล่นชื่อกระต่าย ก็เลยเป็น Smith and Rabbit signature คือข้าวผัดกากหมูกับหมูแดดเดียว อีก signature หนึ่งก็คือหอยลายขนมปังกระเทียม ตอนหลังมาแรงเป็น signature ของร้านไปแล้วตอนนี้คือต้มยำไข่กระตากมีความเข้มข้นของรสต้มยำแล้วก็ได้เนื้อของไข่ อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านเป็นสปาเกตตี้มันก็จะออกเผ็ดออกเปรี้ยวกลมกล่อม ร้านเราก็จะเป็นร้านสไตล์เป็น home เป็นบ้านจริงๆอะค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาเยี่ยมบ้านเรา เราจะรอต้อนรับอยู่
คราวนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าอยากกินอาหารนอกบ้านให้เหมือนกับกินข้าวฝีมือคนที่บ้านต้องแวะมาที่ไหน ร้านนี้ก็หาไม่ยากค่ะ ขับรถเลียบถนนริมคลองประปามา เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เทศบาลรังสรรค์เหนือซอย 8 ตรงเข้าไปเรื่อยๆ จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม มาถึงอีกหนึ่งร้านที่ต้องบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดเลยค่ะสำหรับร้าน Steelers ซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์ไทยอิตาเลียน ที่ร้านเลือกใช้แต่วัตถุดิบสดใหม่ คัดสรรมาแล้วว่าดีจริง แล้วจึงนำไปปรุงอาหารตามสูตรเฉพาะของทางร้าน จนได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ ยิ่งถ้าใครชอบบรรยากาศสบายๆ เขาก็มีที่นั่งให้เลือกทั้ง indoor และ outdoor ตกแต่งอย่างเก๋ไก๋ รายล้อมไปด้วยสวนสวยๆ น่ารักและร่มรื่น ชิลกันได้ทั้งคืนเลยค่ะ
ผมชื่อจิรชัยประทีปตินทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ เป็นหัวหน้าครัวประจำร้าน Steelers ครับ ร้านนี้จะออกแนวแบบเป็นสไตล์ loft เป็นแบบออกเหล็กๆนะครับ แล้วก็ปูนอย่างที่เห็นจะออกดิบๆนิดนึง ร้านนี้จะกึ่งออกแบบ Family แล้วก็จะเป็นอาหารสไตล์แบบไทยกับอิตาเลียน เมนูเด็ดของทางร้านนะครับ จะมี lobster ย่างเนย ย่างกันสดๆเลยครับ ฉะนั้นรสชาติไม่ต้องบอกว่ามันสุดยอดอยู่แล้วครับ ในตัวของ lobster แล้วก็ซี่โครงหมูย่างซอสบาร์บีคิวรสชาติจะค่อนข้างที่จะจัดเหมาะสำหรับคนไทยครับ อีกตัวหนึ่งค่อนข้างขายดี คนทานเนื้ออาจจะชอบนะครับ ก็เป็นสเต็กเนื้อวากิว อยากให้มาลองทานครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อวากิวของออสเตรเลียครับ รสชาติค่อนข้างที่จะดีกว่าเป็นสไตล์แบบสเต็ก เมนูสำหรับท่านไม่ทานเนื้อก็จะเป็น linguine ผัดกับ truffle sauce ตัวเห็ดย่างเนี่ยผมใช้ทั้งหมดเห็ด 5 ชนิดครับ ทั้งหมดก็จะผัดแล้วก็คลุกกับน้ำมัน truffle oil ตัวนี้ค่อนข้างขายดีมากครับ ทุกจานทุกเมนูที่ทำออกไป ทุกคนก็ตั้งใจทำและใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างครับ ก็อยากให้ลองมาแวะทานกันดูครับ
Lobster และเนื้อวากิวที่นี่เขาดีจริงๆนะคะ ถ้าอยากพิสูจน์แล้วก็ตามมาทานกันได้เลย ร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนริมคลองประปาอีกเช่นกันค่ะ สังเกตป้ายซอยเทศบาลรังสรรค์เหนือ 6 ร้าน Steelers เปิดให้บริการทุกวัน โดยวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เปิดเวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 3 และเวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม สำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้านเปิดเวลา 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มค่ะ ร้านอาหารอร่อยย่านประชาชื่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สามารถติดตามอีก 5 ร้านได้ในตอนถัดไป ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องกินแบบจัดเต็มในย่านนี้ คลิกไปดูต่อกันเลยค่ะ